สวัสดีครับ มนุษย์โลก ทั้งหลายยินดีต้อนรับ เข้าสู่ ช่วง แรป <laughs> พูดแบบแรป มันไม่น่าจะเป็นเพลงหรือว่าบ่นใส่ทำนอง <laughs> อ่ะวันนี้นะครับ วันอังคารที่ ยี่สิบ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ว่ามันจะเป็นยังไงสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดดิต้องยี่สิบเจ็ดอังคารที่ยี่สิบเจ็ด คนที่เกิดวันอังคารน่ะโดยสถิติ นะครับโดยสถิติเขาก็จะเป็นคน บูบูลุยๆหน่อยตรงไปตรงมา <coughs> คิดเร็วทำเร็ว อยู่ไม่สุขชอบทำนู่นทำนี่หรอ ไม่ชอบกฎกติกามารยาทอะไรมากมายแต่ถ้าเจ้าต้องอยู่ในกฎมันจะต้องคุ้มไม่คุ้มกูไม่ทำจะเป็นประมาณแบบนี้ เสเพก็มี ดีก็มีกระตือรือร้นเด็ดเดี่ยวใจถึงเป็นหมด บางทีก็ เยอะไปก็คือ เรื่องผลประโยชน์อะไรที่เป็นผลประโยชน์นี่ไม่สนวิธีการบางทีอ่ะ มันก็ ผิดกูก็จะทำอ่ะเพราะกูไม่สนเลยประมาณแบบนี้ ไม่ได้เลวนะไม่ได้บอกว่าเลวเลวนะไม่ใช่บอกว่าเลวนะ เพราะคนเลวมีทุกวันแหละครับเมื่อจะเกิดวันไหนมันก็เลวได้ทั้งนั้นแหละครับ อ่ะ อ่ะมาดูกันครับนะครับว่าคนวันอังคารจะเป็นอย่างไรนะครับ สิบใบครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะใบที่หนึ่งครับ สี่เหรียญ จงรีบงกเงิน <laughs> ด้วยทันที เอ่ออย่างที่บอกครับถ้าสถานการณ์มันเป็นเป็นเหรียญแสดงว่ามันเป็นด้านบวกของเรานะครับเรื่องทำมาหากินเรื่องอาชีพ นะครับ เคลื่อนไหวเคลื่อนที่เนี่ยมันคือมันเป็นเงินอ่า อ่าจะได้เงินนะครับจะได้เงินเยอะกว่าที่เคยเป็นอยู่ก็ต้องลุยนะครับนะครับ แจ็คดาบนี่ ฟันหัวหลุดเลยนะครับขวางเนี่ยเงื้อมากันนู่นน่ะเงื้อมาตั้งแต่ทิเบตแล้ว เด็กถือเหรียญอ่าการเงินเริ่มจะดีนะครับธุรกิจขนาดเล็กขนาดย่อมมันก็ฝืดเคืองกันได้เป็นเรื่องวตาอ่า เนี่ยครับไพ่เดอะเวิร์ไพ่ใหญ่ นะครับแล้วก็ ห้าถ้วย เดอะฟู ฟูฟ่อง ห้าไม้เท้า The Moon เจ็ดเหรียญ แล้วก็แปดดาบ นะครับ อ่ะมีได้ไพ่ใหญ่หนึ่งใบคือไพ่อ่ะสองใบไพ่ The World กับไพ่ The Moon ครับ The World นั่นคือเรียกว่าเป็นไพ่ที่ดีอันดับสองของเราก็ ดีแทบทุกด้านแหละครับคือ ถ้าไม่ดีมันก็คือจะแค่นิ่งๆอ่ะไม่บวกไม่ลบอ่ะไพ่ไพ่ The World ถ้าเป็นรากศัพท์ก็คือว่าคนที่เกิดมาพร้อมทุกอย่างนะครับความพร้อมทุกอย่างเนี่ยมันไม่ใช่ว่า ทุกวัน ไปเก่งเงียบๆไม่ได้ครับเปลี่ยนเสียงได้ไหม เป็นเสียงพี่เบิร์ดหรืออะไรเงี้ย เบิร์ดมาแล้วเบิร์ดมาแล้ว เป็นพี่แอดคาราบาวไหม หรือเป็น น้องยาย่า น้องยาย่ามาแล้วมารับศพ <laughs> พี่กวนตีนอะไรเขาวะ เป็นหน้าที่อะครับ อ้าวลืมสามใบด้วย The Fool The Fool The World คือ The World ที่ผมบอกครับเนี่ยที่ผมบอกว่าสัญลักษณ์ของความสำเร็จคือช่อมะกอกเนี่ยครับเนี่ยช่อมะกอกล้อมตัวนางฟ้าเลยเนี่ยจะมีอีกใบหนึ่ง จำได้กันป่ะไม่รู้ไม่จำสอนไม่จำ <laughs> ยังไม่ได้สอนใคร ก็จะมีหกไม้เท้านะครับจะเป็นกลมๆเล็กๆไม่ใหญ่ล้อมตัวนางฟ้า คือ The World น่ะมันเป็นอะไรสุขแบบสมดุลน่ะเรียกว่ามีความสมดุลทุกด้านนะครับมีกินมีใช้มีอยู่ครอบครัวที่ดีอ่ามี อ่าอาชีพการงานที่ดีการเลี้ยงดูชีวิตการดำรงอยู่ชีวิต จำไว้นะครับ ว่าดี ดีจนดีจนแบบ นี่เกินไปแล้วกูต้องหาความลำบากครับถ้าเป็น <laughs> ถ้าเป็นเจ้าชะตามันจะเป็นอย่างนั้น ส่วน The Moon นี่ก็ นะครับ The Moon มาใกล้กับไพ่สรุปเนี่ยไพ่แปดดาบเนี่ย ฟุ้งซ่านเลือด <laughs> ผิดหวังท้อแท้ มันมีอยู่แล้วล่ะครับความผิดหวังความท้อแท้มันมีได้ทุกวันแทบแทบจะทุกชั่วโมงด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติอะครับแต่ The Moon เนี่ยมันจะพิเศษตรงที่ว่า พิเศษตรงเพิ่มลูกชิ้นเหรอ <laughs> ไม่ใช่ พิเศษตรงอะไรอะ เติมข้าวอะ <laughs> พิเศษตรงที่ว่าเอ่อ The Moon อะ เมื่อกี้พูด The Moon ใช่ป่ะ <laughs> ตรงที่ว่าเรื่อง เรื่องมันไม่เกิดอ่ะมันจะคิดจนมันเกิดอ่ะ ผมเรียกว่าไพ่สั่งจิตและสำนึกนะมันจะมีอันนี้หัวหน้า ถ้าเป็นลูกน้องก็จะเป็นเก้าดาบ ครับ The Moon ผิดหวังท้อแท้ตำแหน่งที่แปดเนี่ยเจ็ดแปดเนี่ย อันนี้เจ็ดนี้แปดนะตำแหน่งที่แปดเนี่ยบางทีก็เรื่องของ สิ่งแวดสิ่งแวดล้อมมันไม่ดีอ่ะ สิ่งแวดล้อมไม่ดีเช่นคุณอยู่ใกล้กับที่รกร้าง คุณ ใกล้ทิ้งขยะ คุณอยู่ใกล้วัดใกล้ป่าช้าหรือคุณอยู่ในชุมชนแออัดไม่ได้บอกว่าชุมชนแออัดไม่ดีนะชุมชนแออัดไม่ได้มีสิ่งชีวิตเพราะฉะนั้นชั่วไม่ได้ ถ้าไม่ดีไม่ดีก็เพราะเพราะคนครับไม่เกี่ยวกับชุมชนครับชุมชนเป็นสิ่งไม่มีชีวิตเพราะฉะนั้นทำชั่วไม่ได้หรอกอืม ใกล้วัดเนี่ยโอ้โหมันสวดศพกันทุกคืนเลยเฮ้ยทุกวันทุกเย็นมันก็หลอนได้นะอืม บางทีก็สิ่งแวดล้อมจากที่ทำงานเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยใช่หมด ครับ The World ไอ้ The The Fool The Fool คือความบันเทิงความรื่นเริงบันเทิงใจความสนุกสนานความว่างเปล่าก็ได้ ความไม่รู้ก็ได้ไม่รู้แล้วพร้อมจะเรียนรู้ก็ได้ไม่ใช่แปลว่าโง่นะ The Fool มันแปลว่าโง่มันก็ตรงเกิน ในความหมายพระยิปซีมันหมายถึงว่า คนที่ไม่รู้ก็พร้อมจะเรียนรู้ไม่ไม่สนใจไม่กลัวใดๆทั้งสิ้นเมื่อวานก็ได้นะ The Fool แต่เมื่อวานไพ่แรงกว่านี้เมื่อวันคุณเกิดวันจันทร์ The Fool มายืนอยู่ริมหน้าผานะใส่เสื้อจิ๊ดจ๊าดมาก แรดเหมือนหมอเลย <laughs> ถ้าตกไปนี่คอหักตายเลยนะยังยังมันยังไม่สนเลย พร้อมเดินทางเป็นนักเดินทางระดับหนึ่งอ่ะคือท่องเที่ยวไปเรื่อยอะไรประมาณอย่างนี้แล้วก็มานี่คือจิตใต้สำนึกเฮ้ยเฮ้ยถอยเพื่อเดี๋ยวตก เดี๋ยวไม่มีใครมาเล่นกับกู <laughs> อ่ะทีนี้มาดูภาพ <coughs> ย่อลงมาครับ อันที่หนึ่งคือการงานไม้เท้าห้าไม้เท้าตอนนี้การงานมันตีกันวุ่นวายก็ มันก็อยู่ในระดับของความตึงเครียดนะครับตึงเครียด ก็อย่างที่ผมบอกครับ ถ้าถ้าเรียกถ้ามีคนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะคนเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์จะเป็นคนที่คิดเหมือนกันทำอะไรเหมือนกันเขาเรียกว่าคนส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่คนทั่วไปเลยแหละ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้คิดแปลกแปลกแตกต่างอะไรไม่คิดจะแหกกฎไม่คิดจะนอกคอกไม่คิดจะ แหกตำราอะไรเลยจะไปตามมีตามเกิดเนี่ยเขาเขามานี่กูก็จะทำแบบนี้เขาเชื่อแบบนี้กูก็จะเชื่อแบบนี้เขาพูดแบบนี้กูก็พูดแบบนี้เขาดูได้รับฟังอะไรมาแบบนี้เขาก็ไปอย่างนั้นนะครับ <sighs> อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ คือคนประหลาดคนพิเศษก็คืออย่างผมเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ชัดเจนครับแหกทุกกฎ แหกทุกมิติ <laughs> โดยนิสัยพื้นฐานก็มันเป็นสันดานที่ติดตัวมาเขาเรียกศาสนาทางศาสนาเขาเรียกว่าวาสนาวาสนาที่ติดตัวมา วาสนาดีวาสนาแย่อะไรแบบนี้ครับผมก็ กวนตีนนี่แหละ <laughs> ผมไม่มีอะไรหรอกครับ วาสนา ดีๆก็คือผมอาจจะเป็นคนพูดเก่ง หรือว่าเป็นคนที่มีสัมผัสหรือเป็นคนที่ คัดกันแม่นอะไรประมาณแบบนี้ครับเขาเรียกว่าวาสนาแต่ภาษาทางธรรมะนะแต่ภาษาทางโลกทั่วไปว่าสันดานเก่ามันติดตัวมาประมาณนั้น ก็ยังแก้ได้แต่ถ้าเป็นสันดอนนี่สันดอนมันคือแบบ สันดานคูณกันสิบรอบอ่ะสันดานคูณสันดานคูณคูณหนึ่งคูณสองคูณสามคูณสิบกลายเป็นสันดอนสันดอนมันก็เลยแก้ยาก สันดานนี่ก็ ยากพอสมควรแล้วนะยิ่งสันดอน ทำไมสันดอนคืออะไรวะ <coughs> แปลว่าอะไรเด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่รู้จัก สันดอนธรรมศาสตร์ชาวบ้านมันคือที่มันเป็นโคกโคกอ่ะมันเป็นโคกเป็นเนินอะไรขึ้นมาเนี่ยแต่เนี้ยก็ มันมันขวางทางน้ำหรือขวางทางอะไรเงี้ยเขาก็จะขุดทิ้งมันขุดยากครับเพราะมันหนามันนูนมันสูงเนี่ยก็มาเปรียบเทียบกับนิสัยคนคือสันดอน ถ้าสันดอนคูณกันอีกสิบครั้งจะเป็นอะไรอ่ะ สันขวาน <laughs> สันสันขวาน สันดิ้วก็ได้ อ่ะ ก็คือที่ผมพูดไปพร่ำเพรื่อ ก็คือคนส่วนใหญ่เราก็รู้กันอยู่ว่าประเทศชาติบ้านเมืองหรือว่าสถานการณ์โลกมันเป็นประมาณแบบนี้ ซึ่งผมไม่ได้แปลว่าเราจะทำอะไรไม่ได้นะครับ นั่นคือวิธีคิดแบบผมนะ ถ้าคิดแบบคนทั่วไปก็ก้มหน้าก้มตาทำไป กินข้าวเดิมๆ นั่งที่เดิมๆ เจอเพื่อนเดิมๆ ทำงานเดิมๆ ทำอะไรกันเดิมหมดอะไม่ค่อยเปลี่ยนชีวิตประจำวันไม่เปลี่ยนเพราะฉะนั้น ที่เพิ่มเติมคือความเครียดเนี่ยเนี่ยเครียด เครียดเรื่องงานเรื่องที่เข้าแก๊งเข้ากลุ่มเขาไม่ได้ตีกันวุ่นวาย มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นหรอกครับคนเรามัน เอาความเป็นจริงมาพูดเลยดีกว่าทุกวันเนี่ย โดยส่วนใหญ่เท่าที่ผมรู้เท่าที่ผมเห็นและสังเกตอ่ะ คนส่วนใหญ่ไม่มีความสุขในการทำงานนะ คนส่วนใหญ่ ทำไมต้องยกเรื่องงานมาก่อนเพราะว่างานมันคือ อะไรอ่ะ สิ่งที่ดำรงชีวิตอะครับเราทำงานแล้วเราจะได้ได้เงินนะครับเงินมันก็จะมาต่อให้เราได้ดำรงชีวิตอยู่นะครับ เหมือนผมตอนนี้ลูกค้าดูดวงไม่ค่อยมีหรอก มีน้อยเดือนนึงไม่น่าจะถึงสิบคนด้วยซ้ำไป เพราะว่าโควิดเพราะว่าการเมืองเพราะว่าน้ำมันแพงเพราะว่า มีสงครามเพราะว่าแม่งพอไปหมดอะโทษเขาไปเรื่อยอะ มันก็ไม่ผิดหรอกครับที่จะคิดอย่างนั้นไม่ได้บอกว่าผิดนะ อย่างผมที่ไม่คิดผมก็ที่ในแบบของผมผมก็ทำในสิ่งที่ผมทำได้ครับทุกคนไม่มาดูดวงผมก็ดูดวงผ่านเนี่ยแหละครับ ลูกค้าไม่มีผมก็หาอย่างอื่นทำที่มันมีที่มันทำได้เรารู้คุมคุมควบคุมมันได้นะครับ น้ำมันแพงก็ดูสถานะตัวเองด้วยใช้มันน้อยๆดูสารภาพเบ้าหน้าตัวเอง เป็นคำกล่าวของชายผู้หนึ่ง ที่เขาห่วงใยมากเขาเลยแนะนำแบบนี้ คือสรุปก็คือขาดที่พึ่งทางใจขาดคนชี้แนะขาดคนชี้นำขาดที่ปรึกษา ขาดคนคุยด้วยขาดที่ระบายนะครับเพราะฉะนั้นนะหมอดูมันคือด่านสุดท้ายที่เขาจะเข้าหาเพราะฉะนั้นเรื่องผมดูผมไม่บอกว่าคุณจะคิดมืดแปดด้านไปทำไมในเมื่อ มันไม่ได้เงินเพิ่มมันไม่ได้ทำให้คุณดูดีขึ้น มันไม่ทำให้หนี้สินคุณลดลงมันไม่ทำให้บ้านคุณสวยขึ้น มันมีแต่เสียครับ นี่อมไม่หมดเลยมืดแปดด้านนี่ทุกเรื่องทุกอย่างอมทุกอมโรค อมตังอม อะไรได้หมดอ่ะ เกิดจากมิตินี้ สถานการณ์ หรือว่าสิ่งแวดล้อมถ้ามันไม่ดีคุณก็ถอยออกมาบ้างเนี่ยไปท่องเที่ยวบ้าง The Fool เนี่ยเคยหยุดงานบ้างไหมเคยหยุดงานไหมเคยหยุดงานไปเที่ยวไปไปเที่ยวไปถลุงเงินไหมที่หาหากันมาเนี่ย อย่างผมยกตัวอย่างง่ายๆใกล้ตัวเพราะว่าผมก็เคยทำมานะครับยามที่ผมไม่มีลูกค้าผมก็ลุยทำกับมันก็คือพวก ไรเดอร์ส่งอาหารนะครับเออ มันก็ดีแหละทุกอย่างมันจะดีตอนแรกๆหมดแหละตอนหลังๆมันก็เริ่มมีนู่นมีนี่ ออเดอร์หนึ่งยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทสามสิบสองบาทหรือเท่าไหร่ก็ว่านไป แต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุทีเดียวตุ่มตายหาตายฟรีเลยนะผมเห็นมากับตานี่สองสามคนนะตายฟรีๆตายแบบไม่ได้อะไรเลยนะ มันคุ้มไหมอ่ะเออนั่นแหละครับ คือ คุณต้องเข้าใจธรรมชาติในสิ่งที่คุณทำผมก็เคยพูดไปแล้วเนี่ยการงานมันไม่ดีคุณดูธรรมชาติที่คุณทำสมมุติว่าคุณอ่าเป็นข้าราชการอ่ะภายตัวนี้ข้าราชการทหารตำรวจอะไรก็แล้วแต่คนเป็นข้าราชการนะแน่นอนอยู่แล้วครับ สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าหัวหน้าหรือเจ้านายอ่ะมันต้องเอาแต่ใจแล้วครับ มันไม่มาชมคุณมาแบบเฮ้ยมีเงินใช้เปล่าเอาเงินไปใช้หน่อยเฮ้ย ลูกเมียทางบ้าน แย่ไหมพ่อแม่ป่วยหรือเปล่าไม่พอเงินเดือนไม่พอเอาพี่ไปใช้พี่ให้มันมีไหมอ่ะ <laughs> มันไม่ค่อยมีหรอก มันไม่น่าจะมีด้วยมันเพราะฉะนั้นถ้าถ้าไอ้สิ่งที่ผมพูดอะเจ้านายเขาจะมาใจดีเขามาชื่นชื่นชมคุณเขามาแบบ อ่าช่วยเหลือคุณเนี่ย นั่นน่ะถ้าเขามาแบบนั้นนะคุณคิดได้เลยแม่งเป็นคนประหลาดแล้วมึงเพี้ยนแล้วมึงต้องมีอะไรกระทบกระเทือนทางสมองแล้วถูกไหมเออเพราะโดยส่วนใหญ่ต่างคนที่ต่างทำงาน สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าเจ้านายหัวหน้าเจ้าของออฟฟิศเจ้าของบริษัทอะไรก็แล้วแต่เขาก็ต้องทำให้ผลเขาต้องทำให้บริษัทเขาดีได้เงินเยอะๆได้มีรายได้ขายของก็ขายได้ดีอ่ะทำอะไรก็ได้ดีเพราะฉะนั้นความกดดันเขาไม่ได้ทำเขาจ้างคุณมาทำเพราะฉะนั้น เขาจ้างคุณมาแก้ปัญหาเออแก้ปัญหาหมายถึงว่าสิ่งที่คุณทำไม่ได้ แต่เขาจ้างให้คุณมาแสดงว่าคุณทำให้เขาได้เขาถึงจ้างคุณเออเพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอปัญหาเรื่องการงานมันก็เรื่องปกติไง เออถ้าไม่เจอดิประหลาดถ้าไม่เจอกันไม่เจอปัญหาในการทำงานเขาก็ไล่คุณออกแล้วเขาไม่ให้คุณอยู่แล้วถูกไหม เออเพราะฉะนั้นสู้ไม่ได้ก็เป็นพวกมันไปเออ ก็ถ้าถ้าคุณคิดได้จะทำต่อคุณก็ทำถ้าคุณไม่อยากทำคุณก็ออกมาเพราะมันอึดอัดมันอึดอัดมันก็ทำให้คุณภาพชีวิตคุณไม่ดี คุณภาพไม่ดีมันก็พานไปหลายเรื่องนะอารมณ์ไม่ดีอารมณ์เสียอารมณ์หงุดหงิดมันก็จะเปลี่ยนแปลเป็นพลังด้านลบเยอะแยะมากมายที่คุณสาดใส่พ่อใส่แม่ใส่พี่ใส่น้องใส่ลูกใส่สามีใส่ภรรยาอย่างเงี้ย มันคุ้มไหมอ่ะเออแล้วคุณก็สะสมความเครียดโรคซึมเศร้าเออ นี่พูดเรื่องสุขภาพไปเลยแล้วกันโรคซึมเศร้าเนี่ยโรคซึมเศร้าไมเกรนสายตาความดันเนี่ย มันสนุกตรงไหนมันไม่ได้สนุกเลยคุณจะไปเป็นมันทำไมโรคพวกนี้ไม่ต้องเป็นเชื่อผมเถอะไม่สนุก <laughs> สุขภาพก็ย่ำแย่ ความคิดก็แย่ความคิดก็ ติดลบ แล้วเราจะมีชีวิตความสุขตอนไหนอะครับสุขแบบจริงๆอะครับ เออ เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ สิ่งจำเป็นที่สุดนั่นคือเราต้องเรียนรู้ธรรมชาติของสิ่งนั้น สมมุติว่าคุณจะต้องเข้าไปทำงานเป็นเซลล์คุณเป็นพนักงานขาย ธรรมชาติของการขายคือ ถูกปฏิเสธอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องรู้จักสินค้ารู้จักสิ่งที่คุณจะทำรู้จักลูกค้ารู้จัก ทำยังไง ให้มันเติบโตทำไงให้เราได้ค่า อะไรอะ the commission เปอร์เซ็นต์หรือว่าค่าตอบแทนมากกว่าเงินเดือนคุณต้องขายได้เท่าไหร่ประมาณไหนเห็นป่ะ เขาโยนความทุกข์โยนปัญหามาให้คุณเมื่อคุณเป็นลูกจ้างเขาไง ถ้าเขาทำได้เขาไม่จ้างคุณหรอกเขาว่าแค่มีตังค์มีตังค์แล้วก็มีความคิดนิดหน่อยว่าเออเอาไอ้นู่นมาขายลงทุนเอาของต่างๆประเทศเอาตรงนู้นตรงนี้มาขายเออแต่กูไม่ชอบการขายกูเกลียดกูไม่ชอบคนปฏิเสธเพราะนั้นกูก็จะจ้างคนมาขาย ก็เอาเงินเดือนมาล่อเท่านี้ข้อคอมมิชชั่นเท่านี้เมื่อคุณเข้าไปทำแล้วอ่ะ คุณเข้าไปทำแล้วคุณเข้าไปอยู่ในกฎเขาคุณก็ต้องทำตามกฎเขาถูกปะทีนี้คุ้มหรือไม่คุ้มอ่ะอย่างเมื่อกี้พูดหาราชการอะไรก็แล้วแต่ สิ่งมีชีวิตแล้วเจ้านายมันไม่ชมคุณหรอกมันไม่ก็ชมคุณทำดีมันก็เสมอตัว มันเป็นเรื่องปกตินะ ผมไม่ได้ชอบให้เกิดอย่างนั้นสำหรับผมไม่มีหรอก ผมผมอย่างเดียวผมบอกกับตัวเองอย่างเดียวถ้าพูดถึงเรื่องงาน ผมจะถือว่าผมเป็นผู้ร่วมงาน อืมผู้ร่วมงานก็ต้องช่วยเหลือเอื้ออาทรกันก็ต้องมีชี้แนะมีมีถูกมีผิดได้รับคำได้รับทำความดีก็ต้องได้รับคำชมได้รับการสรรเสริญเยินยอหรือว่าให้กำลังใจเออทำไม่ดีก็ติติเตียนหรือว่าอะไรก็ชี้แนะว่าเออนี่ไม่ดีก็ทำนู้นแต่มันไม่มีไงในธรรมชาติจริงๆอ่ะมันไม่มีมันมีน้อยมันก็ไปเป็นว่าคุณต้องไปยอมเขาตอนเนี้ย พลังไร้ทั้งหลายพลังไม่ดีทั้งหลายมันเต็มบ้านเต็มเมืองหมดเงี้ย คุณอ่านข่าวคุณดูข่าวเอ้ยใครมีเงินเดือนเป็นมนุษย์เงินเดือนใครเป็นทำงานอะเกาะงานมันแน่นๆนะจนตกงานนี่ มันก็เป็นไปได้ทั้งสองด้านว่าเออดีเฮ้ยทำงานไว้ถ้าตกงานมึงชิบหาย แต่อีกด้านหนึ่งอ่ะใช่แต่งานมันน่าเบื่อสิ่งที่คุณได้มาคุณต้องมารักษาตัวเองเพราะคุณป่วยอย่างเงี้ยอ่ะ คุณต้องยอมเขาขนาดนั้นเลยพ่อแม่เขาใช้ไปซื้อกระเทียมพริกไทยนี่เคยไปซื้อให้เขาบ้างไหมเนี่ยเคยหือไหมเคยแบบเขาก็แม่ครับพ่อมีไหมไม่มีหรอกส่วนมากก็ เจ้านายเขาก็เป็นแค่คนว่าจ้างเราไม่ได้ไปขอเขากินเราก็ ใช้แรงงานแรงกายแรงสมองลงไปทำ เขาไม่ได้สำคัญหรอก เขาไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมากกับคุณขนาดนั้นหรอก ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเห็นอยู่แม่งเท่ากันโลกนี้มันเป็นโลกสมมุติสมมุติว่าคนนั้นเป็น อ่าเจ้านายถึงว่าคนนี้เป็นลูกน้องสมมติว่าคนนั้นเป็นคนดังหรือคนนี้เป็นดาราคนนั้นเป็นนักร้องเป็นคนเป็นพวกนี้เขาจะมีสิทธิพิเศษเขาจะมีพลังเขาจะมีอำนาจมันไม่มีหรอกครับเขาเป็นคนปกติมองในจิตวิทยาในด้านความเป็นวิทยาศาสตร์จริงๆมีตรงไหนที่เขาไม่เหมือนคุณนะ เหมือนคุณหมดนั่นแหละไม่เหมือนก็ต้องสถานกับนิสัยนั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าผมทำงานผมจะผู้ร่วมงานผู้ร่วมงานมันก็ต้องให้เกียรติถึงกันและกันถ้าไม่เห็นคุณค่าไม่ให้ไม่ให้ความสำคัญ ไม่เห็นในสิ่งที่ผมทำได้แล้วไม่อะไรอ่ะ ไม่เห็นเป็นเป็นผู้ร่วมงาน เห็นผมเป็นขี้ข้าหรือเป็นทาสรับใช้ หรือเป็นเด็กเสียบแจ็คอะไรก็แล้วแต่ ไม่ผมก็ไม่ทำด้วย คนไม่เห็นคุณค่าผม ผมก็ไม่ทำด้วย และส่วนใหญ่ที่ผมทำมาก็อย่างที่เคยเล่าว่าผมออกเองทั้งนั้นแหละ เรื่องอะไรผมจะต้องไปทำอะถ้ามันโตต่อไปไม่ได้ทำแล้วเท่าเดิมอ่ะเท่าเดิมเพิ่มเติมคือความเครียดความกดดันจะทำไปทำไมอ่ะแน่จริงมึงมาทำไหมล่ะเออ จริงๆนี่คือเรื่องจริงเจ้านงเจ้านายอะไรผมผมเจอข้อเสียตรงไหน ผมเจออะไรที่มันถ้าผมรับได้ ผมก็ทำถ้าผมรับปากว่าทำได้ ผมจะทำทำอย่างซื่อสัตย์ทำอย่างบ้าคลั่งด้วย ให้มันจบจบแล้วแล้วก็รับตังค์แต่ถ้ามันไม่คุ้มไม่คุ้มทั้งเงินคุ้มทั้งเรื่องของ คุณภาพชีวิตเอางี้จำไว้เลยนะครับ ให้คู่คุณนะท่องไว้เลย ท่องไว้เลย คุณภาพชีวิตฉันต้องดีกว่านี้ คุณภาพชีวิตกูต้องดีกว่านี้ คุณภาพชีวิตกูต้องรวยกูต้องคุณนึกไว้คำนี้คำเดียว คุณภาพชีวิตคุณต้องดีกว่านี้ ตอนนี้คุณภาพชีวิตคุณไม่ดี คุณไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนที่เขา เดินไปเดินมาจับเงินแป๊บ อย่างพวกดารานักร้องศิลปินอะไรก็แล้ว แต่เขาทำงานทีก็แสดงตัวโชว์ตัวทีก็ได้เป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านอะไรไปเทียบเทียบเขาไม่ได้ เพราะว่ามันก็เป็นโลกสมมุติเหมือนกัน เพราะคนก็ไปใส่ ความคิดว่า นี่พระเอกต้องคนนี้ นี่นางเอกคนนี้ โฆษณาต้องคนนี้เท่านั้นคนนี้กำลังมาโฆษณาต้องคนนั้น มันเป็นความคิดคนอื่นทั้งนั้นแหละ แล้วคุณก็ไปคอยตาม อย่างขาย ผิวขาวผิวเนียนอะไรก็แล้วแต่ ก็มันหน้าตาดีอยู่แล้วอะ มันมันเองมันก็ดีอะมันใช้อะไรก็ดีตอนไม่ใช้มันก็ดี อ้าวชิบหายจะหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวมันจะตัดซะก่อนอ่ะโดยภาพรวมก็คือแบบนั้นเรื่องการเงินมันมีวิทางวิถีให้คุณไปหาเนี่ยเจ็ดเนี่ยเลขนำโชคพึ่งพาตัวเองว่าคุณจะเป็นประจำหรือ อะไรอ่ะ เป็นประจำหรือคุณเป็นแค่งานอิสระได้หมดแค่ใช้เงินรู้คุณค่าใจเย็นลงหรือไม่คุณถ้ามันเหนื่อยเหนื่อยมากชีวิตก็กระตือรือร้นพุ่งก็ใส่มันหน่อยเรื่องความรักรักไปทุกไปรักไปแย่ไปแล้วคุณจะเรียกว่าความรักทำไมแล้วคุณจะรักมันไปทำไม ถูกไหมไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายอ่ะ เมื่อกี้แวบหนึ่งก่อนสวดมนต์เปิดข่าวดูอ่ะ ผู้หญิงสายลายอะไรก็ไม่รู้อะโดนผู้ชาย ก็อยากเจออุ้ยสวยอุ้ยแบบเอ๊ะคืออืม มาก่อนพันสามเนี่ยพันสามก็พูดไปพูดมาต่ออีกสองพันหมื่นกลายไปอีกสามหมื่นหกมึงเสียไปเกือบครึ่งแสนแล้วมึงยังไม่ได้จับไม่ได้เห็นหน้าจริงเลย เขาไม่ได้โง่ <laughs> เขาไม่ใช่โง่ถูกปะครับเพราะว่ามิจฉาชีพก็จะมีวิธีของเขาในการล่อหลอกล่อลวงนะครับ ถูกป่ะอืม ผมไม่รู้ผมรู้อย่างเดียวว่าถ้าเอาร่างกายไปขายกิน เวรกรรมมันมีจริงครับร่างกายไม่ใช่ของคุณในความเป็นจริงนะครับนี่พุทธเจ้าสอนเลยครับ ถ้าคุณไม่เคารพตัวเองแล้วเพราะคุณเอาร่างกายไปทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นมันก็ดีตรงที่คุณได้เงิน ได้เงินใช้ได้ใช้ของหรูหรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นสิทธิ์ของพวกคุณ แต่เวรกรรมมันมา ถ้าเขาอยากได้สังขารคืนบางทีเขาเล่นแรงๆนะคุณจะเหี่ยว ความรักนี่มันครึ่งๆกลางๆคุณหาในแง่มุมความสุขสิว่าจริงๆกูรักกันไปเพื่ออะไรเออ หรือไม่คุณก็นึกถึงวันแรกอย่านึกถึงวันสุดท้าย ทุกอย่างให้คุณนึกว่าเป็นวันแรกให้หมดเช่นคุณทำงานวันแรกที่คุณได้ทำงานพอคุณตกงานคุณรู้สึกไงถูกไหมวันแรกที่เจอผู้หญิงคนนี้รู้สึกยังไงวันแรกที่ทำมาหากินได้ค้าขายของตรงนี้เป็นยังไงนะ วันแรก ที่เราได้เจอ พ่อแม่แล้ววันแรกที่เราได้รับเงินเดือนก้อนแรกคุณคิดถึงวันแรกไว้คุณอย่าคิดถึงวันสุดท้ายเพราะมันห่อเหี่ยววันแรกที่เจอพ่อแม่โอ้วันแรกที่จะได้ขับคันนี้โอ้ วันแรกที่ได้เจอแฟนโอ้ วันแรกที่ได้เจอหน้าลูกโอ้วันสุดท้ายไม่ใช่วันสุดท้ายวันสุดท้ายมันห่อเหี่ยววันสุดท้ายเจอพ่อเจอแม่วันสุดท้ายที่ได้รถวันสุดท้ายได้เจอเพื่อนวันสุดท้ายที่จะได้คุยวันสุดท้ายที่จะได้เที่ยววันสุดท้ายที่จะได้มีความสุขวันสุดท้ายที่ วันสุดท้ายมีความสุขตรงไหนอะไม่มีหรอกมีแต่ห่อเหี่ยว มันใช้ได้กับบางกรณีทุกอย่างมันไม่ได้ใช้ได้ทุกเรื่องทุกอย่างบนโลกทุกกฎบนโลกมีข้อยกเว้นหมดมันไม่มีทางที่ใช้ได้หมดครับ ก็สุขภาพรักษาร่างกายกัน ดูแลสุขภาพให้ดีครับโดยเฉพาะผู้ที่มีความเครียดอยู่เป็นทุนเดิมครับบันเทิงครับบันเทิงครับ หาอะไรที่คิดว่ามันบันเทิงหาสักครั้งนึงถ้ากูเครียดแล้วกูดูนี่หายนั่นแหละหาเลยครับแล้วเจอแล้วก็ใส่มันไปทำมันไปตรงนั้นแหละ ประคับประคองไปเพราะ The World มันยังเป็นด้านดีอยู่นะนอกจากคุณนะสะกดจิตให้ตัวเองแย่ จะไปโรคจิตเป็นดิสะกดจิตเป็นทำไมอ่ะ <laughs> ว่างมากว่างมากไปที่ฐานะกุศลไหมล่ะ อ่ะออกจากกวนตีนไปมากแล้วคลิปนี้ โหมันเป็นหน้าที่อะครับ <laughs> ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับว่าจะเกิดวันไหนวันอังคารวันพุธวันอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านเข้ามาดูก็ขอบคุณทุกท่านที่กดตามนะครับตอนนี้ก็ จำไม่ได้แล้ว สามร้อยกว่าแล้วล่ะ จะถึงหนึ่งหมื่นภายในหนึ่งอาทิตย์คอยดู <laughs> ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับแล้วก็โชคดีทุกท่านนะครับ มีโอกาสมีอะไรก็ติดถามมาได้นะครับยินดีนะครับสวัสดีครับ